สุดอึ้งเป็นอะไรที่สร้างปรากฏการณ์มากๆสำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์ของเราพี่น้องคะค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะเสียงวิหคนะคะ ไปทำการแสดงอยู่งานกาชาดนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ แต่วันนี้นะคะเข้ามาเว้าถึงความสุดปังของน้องอ๊ะอายสกุณาพรสาวน้อยซุปเปอร์สตาร์มหาชนของเราพี่น้องคะบอกเลยว่าคำว่าคำว่าซุปเปอร์สตาร์มหาชนคือใส่ได้อีหลีกับเด็กน้อยผู้นี้แล้วอยากให้พี่น้องได้เห็นความความเป็นธรรมชาติของน้องอ๊ะอายแล้วก็ความใส่ใจ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะขณะที่นะคะมื้อเช้านี่เองพี่น้องเช้านี้น่ะเวลาประมาณตีห้ากว่าๆมานี่พี่น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะได้ขึ้นเต้ยล่าขึ้นเต้ยลาแล้วพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี มาให้กันต้อนรับหรือว่าร่วมเฟรมถ่ายรูปกับอีหลาน้อยแล้วอยากเห็นยายสิทธิ์อยากให้เห็นอ๊ะอายสกุณาพรขณะที่เพิ่นแบบใส่ใจแฟนคลับนะพี่น้องเด็กน้อยตัวน้อยๆเทิงถ่ายรูปเทิงหลับติดเทิงแบบสู้มาทั้งคืนน่ะพี่น้องสู้มาทั้งคืนแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสความอ่าน่ารักของอีหลาน้อยก็คือบ่ยอมเหือดหายไปไสพี่น้องมาชมคลิปนี้จากเพจหลักของบ่าวเบิร์ดนครินทร์เพจหลักของเสียงวิหคนะคะเพิ่นได้เอาลงยายสิทธิ์ก็ขออนุญาตนะคะนำมาให้แฟนคลับ เอฟ ซี คนที่เป็น เอฟ ซี ของยายสิทธิ์ที่เพิ่นติดตามยายสิทธิ์ตลอดอยากให้เห็นคือกันพี่น้องคะความหักที่แฟนคลับ เอฟ ซี ของยายสิทธิ์มีต่อน้องอ๊ะอายก็หลายคือกันพี่น้องคะนี่คือเป็นการสนับสนุนหรือว่าเป็นการส่งกำลังใจให้สาวน้อยของเรานะคะยายสิทธิ์ก็ต้องขออนุญาตแต่ทั้งบ่าวเบิร์ดนครินทร์ด้วยนะคะที่จะได้นำคลิปนี้ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะมาให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นคือกันพี่น้องคะขออนุญาตด้วยนะคะมาเบิ่งกันเลยพี่น้องคะว่าความน่ารักของอ๊ะอายสกุณาพรที่เพิ่นใส่ใจแฟนคลับ เอฟ ซี ทางด้านหน้าเวทีบ่ว่าสิเป็นการรับทิปแล้วก็ถ่ายรูปร่วมนะคะพี่น้องมาเบิ่งกันค่ะน่ารักมากขอบอก
จากพี่จากน้อง เดินทางต่อไปที่อำเภอเดชอุดมนะครับผมจังหวัดอุบลราชธานีเด้อพี่น้องเด้อเจอกันอีกที่งานกาชาดกาฬสินธุ์วันที่ เก้า มีนาคมนะครับผมคุณนะพี่น้อง เอฟ ซี แม่แม่แฟนคลับแฟนเพลงน้องอายมาถ่ายรูปน้ำมันนะครับผมได้มาอะไรด้วย
ความน่ารักพี่น้องเบิ่งแน่
จากบ้านสาวว่าน้อยอาอายนะครับผมไม่ได้เก่าเจอกันไหมเด้อแม่เด้อ ครับผม
ขนาดเตยล่าคนยังแน่นเวทีเลยพี่น้อง
วันที่เก้ากับซ้ำนี่แหละครับวันเก้าโอ้ยวันที่เก้าไม่อีกนะแม่ครับ
ดูพี่น้อง ขนาดสอดแจ้งแล้วขณะที่เตยล่าพี่น้องคะแต่แฟนคลับ
ครับ
เอฟ ซีของน้องอาอายยังแน่นอยู่เลยค่ะ
เอฟซีแม่แม่มากเลยพี่น้อง นะครับผมนะ เอฟ ซี ทุกรุ่นทุกวัยเลยพี่น้อง ครับผม เอฟ ซี น่ารักมาก
ตัวน้อยๆก็มีพี่น้องเห็นบ่น่ะ
ครับแม่ไฟนะครับผมแม่ไฟทองพี่น้อง
พี่น้องมึงดู ทั้งถ่ายรูปทั้ง ยิ้มแย้มแจ่มใสพี่น้องมึงดู
ปีไก่กะมาครับปีไก่กะมา ปีไก่เขากับมาเล่นสองมือนะครับพี่น้องปีไก่เขากับมาเล่นสองมือกัน
ยิ้มพี่น้องเป็นยิ้มที่น่ารักมากสำหรับน้องอาอายนะคะ
บ๊ายบายค่ะเจอกันไหมวันที่เก้าเด้อพี่น้องเด้อ
คุณพี่น้องเรียนไปหาแฟนคลับฟังนั่น
เจอกันใหม่วันที่เก้านะครับผม
ถ่ายรูปพี่น้อง
น่ารักมากครับผม วันนี้เต้ลาชุดสีชมพูนะครับผม นี่อันนี้นางเอกแพรวพี่น้องพี่แพรวธิดาสวยมากนะครับผม
บ่มีขานพี่น้องคะเบิ่งดูความน่ารักของอีหลาน้อยนะคะ
น่ารักสดใสนะครับผมพี่น้อง ไปเจอกันที่อำเภอเดชอุดมนะครับผมบ้านแจ้งพี่น้องบ้านแจ้งตำบลแจ้งอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีเด้อพี่น้องเด้อ งานกาชาดกาฬสินธุ์นะครับผมมหกรรมโปงลางแพรวา และงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์มาพบพ้อกับหมอลำเสียงวงนพศกรอีกที่วันที่เก้ามีนาเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี แม่แม่น่ารักมากเลยครับผมนี่อีหลาหน่อยกับฮากพี่น้อง
บ่ยอมยังบ่ทันได้จบพี่น้องคะเบิ่งดู
เอฟ ซี แม่แม่กาฬสินธุ์น่ารักมากครับผมวันนี้แม่ไผ่ทองนะครับผมดูแล
อีหลาก็คือให้ความสนใจกับแฟนคลับเอฟซีนะคะ
หลักเวลานะครับผมบ๊ายบายครับผม
อ่า ความน่ารักของอีหลาพี่น้อง
มาครับพี่น้อง
นี่คือสาวน้อยมหัศจรรย์ของแท้พี่น้องคะ
ได้ลาแล้วนะครับ นี่
ค่ะพี่นี่คือสาวน้อยมหัศจรรย์ของแท้พี่น้องคะสำหรับน้องอาอายสกุณาพรนะคะขอบอกเลยว่างานนี้วันนี้ยังไม่จบนะคะพี่น้องแล้ว สำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะไผกระสร้างทียังคิดฮอดคิดถึงอีหลาน้อยน้องอาอายสกุณาพรนะคะวันที่เก้ามีนา ไปหาอีหลาได้คือเก่าที่เดิมงานกาชาดเหมือนเดิมแต่เป็นงานวันปิดเทศกาลนะคะพี่น้องคะเป็นงานมือปิดงานกาชาดนั่นเองพี่น้องคะขอบอกเลยว่าความปังความดังของเสียงวิหคความปังของน้องอาอายสกุณาพรพี่น้องคะ งานกาชาดปีนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากทางเจ้าภาพเจ้างานทางผู้จัดงานเพิ่นนะคะ ให้เสียงวิหคนะคะ ไปแสดงสองวันซ้อน โอ้โห ถือว่าเป็นอะไรที่สุดจริงๆสำหรับน้องอ๊ะอายสาวน้อยคนเก่งของเรานะคะ พี่น้องเบิ่งความน่ารักของน้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องว่าเป็นจังได ยายสิทธิ์เห็นแล้วก็คือคำว่ามหัศจรรย์คำว่าซุปเปอร์สตาร์มหาชนคือใส่ได้กับน้องอ๊ะอายสกุณาพรเป็นอะไรที่เหมาะสมมากๆสำหรับยายสิทธิ์ว่านะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนี่ก็คือเป็นสิ่งมหัศจรรย์พี่น้อง ทุกหม่องแฟนคลับ เอฟ ซี ก็คือให้ความใส่ใจให้ความการต้อนรับกับอีหลาน้อยครับครั้งจังสี่ตลอดทุกงานพี่น้อง สุดยอดมากๆสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรของเรานะคะสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี อย่าลืมอย่าพลาดค่ะ มื้อวันที่เก้ามีนาอย่าลืมไปให้การต้อนรับกับเสียงวิหคอีกหนึ่งครั้งนะคะ งานปิดงานกาชาดของจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองค่ะ แต่ค่ำคืนนี้นะคะ วันนี้วันที่หนึ่งมีนาหนึ่งมีนาพบเจอกันที่บ้านแจ้งตำบลแจ้งนะคะอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี พี่น้องแฟนคลับทางเดชอุดมค่ะ เตรียมตัวพบเจอกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะไปเบิ่งค่ะว่าอ๊ะอายสกุณาพรเป็นซุปเปอร์สตาร์มหาชนจริงหรือเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์จริงหรือโอกาสดีๆของท่านมาถึงแล้วค่ะ ห้ามพลาดนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะ พี่น้องทางบ้านแจ้งนะคะตำบลแจ้งอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีห้ามพลาดค่ะ ไปให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรไปให้กำลังใจน้องอ๊ะอายสกุณาพรกันเยอะๆนะคะสำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์ที่ได้ขนานนามไว้สมสาสมลืออีหลีบ่พี่น้องคะไปเบิ่งความน่ารักความออร่าความฉลาดของสาวน้อยคนนี้พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้นะคะยายสิทธิ์นำเรื่องเล่าของอ๊ะอายสกุณาพรออกมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังซ้ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ